คุณผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ โรงหล่อฤทธิ์สมบูรณ์ ต้องบอกว่าเทปนี้เป็นเป็นความพิเศษมากๆสำหรับหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองstory ครับเพราะว่าผมได้มีโอกาสไปรู้จักกับ อาจารย์ท่านหนึ่งที่ มีความสำคัญในการสร้างพระองค์ใหญ่ของเกจิอาจารย์สำคัญสำคัญของเมืองไทยอาจารย์คนนี้เป็นคนที่หล่อ นะครับแล้วก็ปั้นขึ้นมา ซึ่งต้องบอกว่าสุดยอดมากๆแล้วก็อาจารย์เนี่ยอาจารย์ชื่อว่าอาจารย์กิตติอาจารย์กิตติเนี่ยอยู่กรมศิลปากรด้วย อ่าถือต้องบอกเลยครับว่าเทปนี้เป็นเทปที่พิเศษมากๆผมเลยเดินทางนะครับจากกรุงเทพนะครับมาที่ท่ากระบือนะครับโรงหล่อฤทธิ์สมบูรณ์เนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับวัดท่ากระบือหลวงพ่อลุ่งนั่นเองนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันว่าความพิเศษของโรงหล่อฤทธิ์สมบูรณ์จะเป็นยังไงแล้วก็ความสุดยอดในการปั้นในการหล่อ พระเกจิองค์ใหญ่ของอาจารย์กิตติเนี่ยจะสุดยอดขนาดไหนต้องบอกเลยว่าผมเห็นฝีมือมาแล้วจากทั้งวัดเสาชะโงกจากหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือแล้วก็หลวงปู่สุดวัดกาหลงเนี่ยผมรู้สึกชอบแล้วผมรู้สึกว่าผมโชคดีมากๆที่ได้เจออาจารย์ที่วัดเสาชะโงกนะครับวันนั้นรู้สึกจะเป็นงาน บรรจุหัวใจหลวงพ่อเหลือวัดเสาชะโงกนั่นเองแล้วก็ได้เจอกันโดยบังเอิญแล้วก็มีรุ่นพี่ที่ผมนับถือเนี่ยแนะนำให้ผมได้รู้จักกับอาจารย์นะครับก็เลยมีการพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องของการจะทำพระองค์ใหญ่ต้องทำยังไงเรื่องของการ ปั้นรูปหล่อเท่าองค์จริงต้องทำยังไงซึ่ง ความพิเศษและความน่าตื่นเต้นของทริปนี้ที่เรามาตามหาอาจารย์กิตติเนี่ยคือ ผมมีความตั้งใจว่าอยากจะทำพระองค์ใหญ่ให้กับหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองที่ผมนับถือนั่นเองนะครับจนนำมาสู่การพูดคุยแล้วอาจารย์ก็บอกว่า เฮ้ยส่งรูปมาให้ดูหน่อย อ่าให้ผมส่งรูปไปให้ดูว่า เป็นพระองค์ไหนชื่ออะไรผมก็ส่งรูปหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองไปให้อาจารย์กิติดูแล้วก็ พิมพ์ไปบอกว่านี่คือหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองแล้วสิ่งที่ได้รับกลับมาคือ อาจารย์โทรกลับมาหาผม แล้วบอกกับผมว่า ขนลุกมากๆ ที่ได้เห็นพระองค์นี้แล้วบอกกับผมว่า น้องตั้ม ทำเลย ยังไงก็สำเร็จเพราะท่านบารมีสูงมากนั่นคือสิ่งที่แบบจุดประกายความคิดของผมเพราะว่ามันคือความฝันที่ผมอยากจะทำแล้ววันนี้อาจารย์ได้เข้ามาจุดประกายความฝันของผมอีกครั้งผมจึงต้องเดินทางมาตามหาอาจารย์แล้วก็พูดคุยกับอาจารย์ ถึงเรื่องของการสร้างพระเกจิองค์ใหญ่ว่าต้องทำยังไงจะน่าสนใจแล้วก็น่าตื่นเต้นขนาดไหนอ๋ออาจารย์บอกผมว่าตอนนี้ท่านกำลังปั้น หลวงพ่อเคลือบองค์ใหญ่ กำลังปั้นหลวงพ่อเคลือบองค์ใหญ่อยู่เลย เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงหล่อฤทธิ์สมบูรณ์นะครับของอาจารย์กิตติต้องบอกเลยว่าเข้ามาแล้วเห็นความยิ่งใหญ่สวยงามมากๆตั้งแต่ขับรถเข้ามานะฮะแล้วยิ่งพอมาถึงบรรยากาศเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหดูสิครับ คือเหมาะเหมาะกับการที่จะเป็นที่ที่แบบสร้างพระองค์ใหญ่ๆสร้างพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงเหมาะที่จะแบบว่าเผยแพร่บารมีให้คนได้รู้จักเหล่าเกจิอาจารย์นั้นๆแล้วก็ยิ่งมาเห็นศิลปะนะฮะยิ่งเห็นบริเวณทั้งหมดของโรงหล่อฤทธิ์สมบูรณ์แล้วเนี่ยรู้ได้เลยว่าที่นี่ของจริงนะครับแล้วก็ตอนที่เราขับรถกันเข้ามาก็เห็นอาจารย์ที่กำลังทำ กำลังปั้นนะครับกำลังปั้นเกจิรูปหนึ่งอยู่ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าอาจารย์กำลังทำอะไรอยู่เดี๋ยวเราไปคุยกับอาจารย์กัน
ครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับเพราะที่มานี้ไม่ไม่ได้สวัสดีครับ คือผมเนี่ยเรียนช่างศิลป์ชื่อกิติฤทธิ์สมบูรณ์ครับ ตอนนี้ก็ทำงานประกอบลงหล่อพระเนี่ยเป็นเวลาสามสิบสามปีแล้ว
อ่าครับ สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นในรายการที่เป็นพระองค์ใหญ่ ที่มีชื่อเสียงเนี่ย แล้วก็ที่มีความสวยงามเนี่ย
ครับ ครับ
เป็นผลงานของอาจารย์กิตติทั้งหมดเลย
ใช่ใช่ครับอย่างที่นำเสนอผมนำเสนอสมมติว่าที่หลวงพ่อลุงเนี่ยตอนแรกท่านจะเป็นเกจิสมัยยี่สิบห้าศตวรรษ
ครับ
คือพุทธาภิเษกยี่สิบองค์ยี่สิบเอ็ดองค์ของคณาจารย์ที่
ครับ
เอ่อที่อินโดจีนนำเสนอให้หลวงพ่อเนี่ย ได้ ได้สร้างองค์ใหญ่เพื่อจะเป็นที่ระลึก
ครับ
ครับหกสิบปีการมรณภาพของท่านไง
อา
ท่านมรณะสองพันห้าร้อย
ครับ
พอเสร็จแล้วเนี่ยเราสร้างเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยจะบริหารทางการเมือง
ครับ
การปกครองท้องถิ่นนะครับ
ครับ
แต่ผมเนี่ยคือเอาศิลปะมามาใช้กับท้องถิ่นบริหาร บ้านเมืองชุมชนให้เจริญหมายถึงว่าตอนที่วัดท่านยังไม่ค่อยมีรูปใหญ่เนี่ยก็ไม่เป็นที่รู้จัก
อืม ครับ
พอเราทำปุ๊บตรงนี้ก็เป็นที่รู้จักทั่วๆไป ครับ
อืม
ผมเริ่มงานมาเนี่ยเริ่มปั้นงานต่างๆมาเนี่ย ตั้งโรงหล่อเนี่ยสามสิบสามปีแล้ว
สามสิบสาม ปี
ใช่
อาจารย์ อาจารย์จบแบบสาขาอะไรมาถึงแบบ
จริงๆแล้วเนี่ยผมจบช่างศิลป์กรมศิลปากร
ครับ
แต่จริงๆแล้วใจของผมเนี่ยจริงๆรักในการวาดมาก
อา
วาดภาพอ่ะ
ครับ
แต่สมัยนั้นน่ะสีมันแพงมากนะ
ครับ
สีคือสีน้ำที่ที่ใช้เนี่ยแพงมากทีนี้ถ้าดินเนี่ยมันง่าย
อือฮึ
ดินก็จะมี ตามโรงหล่อหรือตามที่โรงปั้นเนี่ยจะมีดินให้เราดินเหนียว
ครับ
แล้วก็มาปั้นเป็นหุ่นเป็นอย่างเงี้ยครับ
เท่ากับว่า
ทีนี้
คน คนที่บ้านช่างหล่อเนี่ยส่วนใหญ่ช่างก็จะเป็นช่างแบบที่ ที่สืบสายตำนานมาจากช่างหลวงอะไรอย่างงี้ป่ะครับ
ใช่ ช่างหลวงใช่เพราะตอนนั้นก็พอพอเราทำงานสักพักหนึ่งเราก็รู้ว่าเฮ้ยเราเนี่ย
อ่า
การทำงานที่โรงหล่อมันเป็นไม่ได้อิสระ
อือฮึ
คือเราจะออกแบบอะไรเนี่ยบางทีก็อยู่ในติดเงื่อนไขของเขา
ครับ
แต่เรามาทำแล้วเราได้เปิดฟ้างเราได้แสดงความเป็นตัวตนเราเยอะขึ้นอันนี้ผมก็ใช้ใช้ประสบการณ์นอกจากที่เรียนมาแล้วเนี่ยเราก็มาทำงานบ้านช่างหล่อแล้วก็แทนที่เราปั้นอยู่เราขยันนะครับปั้นอยู่ก็ไปไปคุยกับพวกช่างหล่อที่ที่ที่ทำพิมพ์หรือหล่อพระเนี่ย
ครับอืม ครับ อือฮึ
เราก็รู้กรรมวิธีเขาศึกษาเข้ามา
ครับ ครับ
แล้วสักวันหนึ่งเราด้วยความเป็นตัวของตัวเราอ่ะเราจะแสดงความตรงนั้นคือหมายถึงว่าเราต้องมาตั้งโรงหล่อให้ได้
อา
เพื่อจะทำงานศิลปะที่ใหญ่ๆเนี่ย
ครับ แรงบันดาลใจอะไรของอาจารย์ที่ทำให้อาจารย์อยากจะมาทำพระองค์ใหญ่ พระเกจิอาจารย์องค์ใหญ่ให้แต่ละวัดแต่ละวัด
อืม คืออยากจะให้คนเนี่ย เข้าวัดแล้วไป ไปจุดที่หมายถึงว่าให้ดึงดูดคนอะอะไรที่ใหญ่ๆเนี่ยสมัยนั้นเขาฮิตกันนะครับ
ครับ
ก็อยากจะทำให้ความใหญ่ความอะไรเนี่ยให้ดูแล้วเป็นที่ รู้จักของคน
ครับ
หลวงพ่อรุ่งเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยไม่ค่อยคนคนค่อยนับถือเท่าไหร่มีคนนับถือแต่ก็น้อย
อืม ครับ
มันจะไม่เปิดฟ้างพอเรื่องของเกี่ยวกับไอทีเข้ามาหรือเป็นในเรื่องที่อินเทอร์เน็ตเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้การเผยแผ่การเช็คอินตรงนี้ก็แชร์ออกไปมันจะทั่วโลกเลย
ครับ อืม อ่า
เป็นการลงทุนที่น้อยมาก
อ่า
ครับ
โอเค
แล้วก็
ก็เอ่อวันวันนี้อย่างที่ที่บอกหนึ่งเลยผมอยากมาเพื่อที่อยากจะมาเห็นผลงานอาจารย์
ครับ ครับ
อยากจะมาเห็นอาณาจักรของอาจารย์
ครับ
กับสองอยากจะมาพูดคุยกับอาจารย์ว่าถ้าเกิดเรามีความคิดหรือมีความฝันที่อยากจะมีพระรูปหล่อองค์ใหญ่ให้กับเกจิอาจารย์ที่เรานับถือสักองค์เนี่ยควรเริ่มต้นจากอะไร ควรทำแบบไหนบ้างแต่แต่เดี๋ยวอาจจะต้องแบบขออนุญาตอาจารย์หาที่นั่งคุยกันเพราะอาจจะต้องคุยกันยาว
อ๋อครับ อ๋อได้ ได้ได้ได้ครับ
<laughs> อาจจะต้องคุยกันยาวแต่ว่าก็เดี๋ยวพอคุยกันจบอาจจะขออาจารย์พาชมนิดนึง
ครับ
บริเวณรอบๆโรงหล่อว่าเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากผมส่งภาพให้อาจารย์เห็นแล้วหลังจากที่อาจารย์รับทราบแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะเมื่อกี้อาจารย์ก็เล่าเกริ่นๆมาแล้วว่าว่ามีอะไรเกิดขึ้นอยู่เหมือนกัน
ครับครับผม อ๋อครับ ใช่ครับ นี่แค่พูดถึงท่านน่ะไม่รู้เป็นอะไร
อืม
แค่เอ่ยเอ่ยชื่อท่านน่ะ
ครับ
เอ่ยชื่อท่านน่ะเพราะว่าเนี่ยดูคุณต้องดูเอ่ยชื่อท่านคือเหมือนกับเราเราไม่ได้ว่าอวดหลีอุอันนั้นขึ้นมานะ
โอ้โห คุณผู้ชม คุณผู้ชม ครับ ครับ
คือแค่เอ่ยชื่อท่านน่ะท่านเหมือนกับ เฮ้ยเราจะมีความแบบเหมือนกับ คือเราสื่อกับท่านไว้ว่าเอ้ยตรงเนี้ยขอให้ทำได้สำเร็จหรืออะไรเงี้ยคือจะอะไรแล้วแต่ถ้าเอ่ยชื่อถึงท่านเนี่ยให้ท่าน ให้ให้ท่านดลบันดาลให้เราเห็นเลย
อืมอ่ะเก็บไว้ก่อนอาจารย์
โอ้เก็บไว้เลยแบบ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเล่าเดี๋ยวต้องเล่า
แล้วผมก็ ผมก็ไม่เคยไม่เคยนั่นคือศึกษาเข้าไปดูว่ารู้ประวัติท่านคร่าวๆอะแต่ถ้าตั้มบอกมาเนี่ยพวกเรารู้แล้วว่าเฮ้ย ถ้าเราจะปั้นองค์ใหญ่เนี่ยเราให้ถ้าเอ่ยถึงท่านน่ะ เอ่ยถึงท่านเนี่ยขึ้นเลยของขึ้นเนี่ยเอาขึ้นขึ้นอีกแล้วเนี่ยเนี่ยดูเนี่ยขึ้น
เดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดคุยเรื่องหลวงปู่สุขกันต่อวันนี้ก็อาจารย์อาจารย์มีรูปที่ถือว่าพิเศษมากๆเป็นต้นแบบของหลวงพ่อเคลือบองค์นี้
ครับ ใช่ครับ
อาอาจารย์อธิบายหน่อยเป็นยังไงครับ
คือหลวงพ่อเคลือบวาจาสิทธิ์เนี่ยท่านวาจาสิทธิ์หมายถึงว่าคนนับถือเยอะ ที่วัดหนองกระดี่ในนะครับ ไม่ใช่หนองกระดี่นอกวัดท่านถูกแบ่งออกเป็นสองสองวัดคือวัดข้างนอกเนี่ยวัดหนองกระดี่นอกแต่เจริญมากวัดด้านในวัดดั้งเดิมของท่านที่ท่านจำพรรษาอยู่
ครับ ครับ
เก่ามากและทรุดโทรมมากเลยทีนี้ก็อยู่ห่างกันประมาณสักกิโลหนึ่งได้ หลวงพ่อเคลือบวาจาสิทธิ์เนี่ยมีมีมีเพียงภาพเดียว ซึ่งภาพนั้นผมว่าถ่ายในสมัยรัชกาลที่ห้าเพราะฟิล์มเนี่ยเป็นฟิล์มฟิล์มกระจก
คือภาพนี้เลย
ใช่ภาพนี้
อ่า
คือหมายถึงว่านี่อัดก๊อปปี้มาเป็นภาพเดียวที่การนั่งของท่านเนี่ยคือจะนั่งหัวเข่ามาทะแยงมาด้านหน้า แล้วเวลา เอ่อเวลาคนไปบูชาที่บ้านเนี่ย เป็นบ้านเดียวเป็นเป็นรูปเดียวที่มีอยู่ ที่นับถือพุทธนะในจังหวัดอุทัยเนี่ยมีรูปเดียวไปหารูปอื่น
มีรูปนี้ทุกบ้าน
มีรูปในทุกบ้านกับทุกบ้านที่นับถือท่านนะครับ เวลาจะแก้บนท่านก็ต้องมีมีทริคนิดนึงคือหมายถึงว่า มีเหล้าขาวเหล้าป่า
ครับ
ถ้าเป็นหมอยาเหล้าป่ากับมะขามเปียก
ครับ อืม
ที่แก้บอกบอกกล่าวบอกกล่าวท่านนะว่าตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะสำเร็จ
ครับ
เป็นวัดเดียวที่อยู่ในอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี
อ่า
ครับอันเนี้ยเป็นภาพที่สังเกตว่าภาพอันนั้นจะเป็นภาพที่แต่งในคอมแล้วอาจจะผิดเพี้ยนไปนิดนึงเพราะว่าบางทีแต่งเติมมากใช้โปรแกรมอ่ะ
ครับ ครับ
อันนี้คือเดิมๆเลย
อื
ครับเดิมๆเลยครับ
ม ก็เริ่มต้นทำจากรูปนี้เลย
ใช่รูปนี้เลย
นะ
แต่หัวเข่าท่านจะไม่มีนะคือจะจางด้วยด้วยภาพอาจจะโดนชำรุดนะครับ
ครับ
แต่ตรงเนี้ย แต่ถ้านั่งลักษณะคือเข่าข้างหนึ่งจะสูงข้างหนึ่งจะต่ำเหมือนกับรูปภาพนี้เลยครับ
ครับ
ที่ปั้นเป็นเป็นเนี่ยครับสร้างขึ้นมาเนี่ยครับ
แต่หน้าท่านมีเมตตาเนาะพอเห็นขึ้นขึ้นทรงขึ้นรูปร่างใบหน้าที่แบบขนาดใหญ่แล้วอะโอ้โห
ทีนี้เวลาเวลาต้องเน้นครับเพราะว่าถ้าเราไม่เน้นลึกความลึกความอะไรเนี่ย
ครับ
เวลาเราขึ้นไปข้างบนเนี่ยจะดูแล้วแสง
อืม
แสงอะไรก็จะทำให้ตื้นแล้วทำให้ไม่ไม่คมชัด บุคลิกลักษณะ หน้าใบหน้าจมูกอะไรเงี้ยก็คือจะผิดเพี้ยนไปแต่ถ้าเราเจาะลึกถูกเจาะไม่มากเกินไป
อา
ไม่เน้นลึกเกินไปไม่ไม่มากเกินไปเนี่ยจะพอดีจะสวย
อื
แต่ถ้าไม่เน้นเลยปั้นตื้นๆเลยก็ไม่ได้ครับ
ม เท่ากับว่าการปั้นของอาจารย์นอกนอกจากจะแบบใบหน้าที่เหมือนแล้วเนี่ยต้องแบบองศารับแสงอะไรงี้อยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับผม
อืม
อันเนี้ยสังเกตว่าเศียรจะโตปกติเลยนะ
ครับ
ปกติจะเล็กกว่านี้เยอะเลยนะเศียรน่ะ
ครับ
สังเกตว่าหัวไหล่เนี่ยแต่เต็มเลยแต่พอเราไปขึ้นไปที่สูงแล้วปุ๊บเนี่ยจะพอดีเลย
อื
เหมือนหลวงพ่อลุงครับหัวจะโตมากเวลาปั้นอยู่ข้างล่างแล้วเขาบอกว่าชาวบ้านบอกว่า
ม
ปั้นอยู่กับพื้นเนี่ยทำไมหัวโตจังเลย
ครับ
แต่เขาหารู้ไหมว่ามันลักษณะ perspective ที่ซึ่งแสงกับอากาศระยะเวลาสายตาเราวิ่งไปเนี่ย
ครับ
มันผลักให้เราให้หัวเราเนี่ยให้หัวของรูปปั้นเนี่ยเล็ก
อา
ต้องใช้ตรงนั้นด้วย
อื
ครับ
ม โอเคฮะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปคุยเรื่องหลวงปู่สุขกันนะครับผมหัวใจผมเริ่มพองโต
อ๋อครับ
โดยเฉพาะรู้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับอาจารย์หลังจากที่ผมได้ติดต่อสื่อสารกับอาจารย์มาก็เดี๋ยวจะไปคุยกันต่อว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างอ่า
ครับยินดีครับ
ครับ
คือสิ่งที่เกิดเนี่ยเราเราชอบเราทำพระใหญ่เนี่ยเราชอบใช้แรงอธิษฐานของเราเนี่ยว่าเรามีบุญบารมีพอไหมที่จะทำลูกครูบาอาจารย์เนี่ย
ครับ
ทุกครั้งที่พูดถึงเนี่ย คือขนลุกอ่ะ
อืม
เราเราฟังแล้วว่าเอ้ยสุขนี่คือหลวงพ่อสุขสะกด สุขสุขใจอ่ะ
อืม
แล้วเราก็ไปดูแล้วนี้ตอนนั้นเราก็คือละไว้แล้วสิ่งที่เรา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 สิ่งที่เราได้ยินเนี่ย
ครับ
เราเกิดความปิติ
ครับ
เกิดความศรัทธา
ครับ